ลอดช่องอร่อยมากครับ
วันนี้ผอ.เอมอรก็มาที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์นะคะ วันนี้ที่วัดมีงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาของจังหวัดมุกดาหารค่ะ วันนี้เราก็ทำลอดช่องมาสามหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ มาถวายพระ นี่พระท่านกำลังเดินไปบิณฑบาตนะคะ โดยการบิณฑบาตที่นี่ก็จะแบ่งเป็นสองสายค่ะ ญาติโยมแม่ออกก็มาทำบุญที่วัดนี้เยอะมากเลยนะคะ วันนี้ นี่ค่ะลอดช่องใบเตย คุณยายวันดีกำลังตักใส่กล่องเป็นกล่องเป็นกล่องนะคะ
ปิดเด้อปิดเด้อปิดฝาเด้อ
มาทำบุญที่วัดภูมโนรมย์นะคะ นี้ลอดช่องเอ่อใบเตยกะทิสูตรครัวมาดามจากประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่จริงถ้าจะให้อร่อยเวลาทานต้องใส่น้ำแข็งสักช้อนหนึ่งนะคะ น้ำแข็งบด แต่นี่ไม่เป็นไรค่ะ ก็หยวนหยวนนะคะ เพราะว่าพระท่านฉันแบบเขาเอิ้นหยังก่อน แบบเอาร่วมกันนะร่วมกันในบาตรเขาเอิ้นหยัง
ค่ะ กรรมฐานจ้ะ
เออกรรมฐานนะคะ
การปฏิบัติแบบกรรมฐาน
ถ้าฉันกรรมฐานก็จะใส่น้ำแข็ง
ฉันเวลาเดียวค่ะ
ถ้าเราใส่น้ำแข็งไปก่อนมันก็จะแบบว่าจืดนะคะ ก็เลยไม่เป็นไรเนาะวันนี้
ค่ะ ถ้าคนไปเอิ่นอยู่ค่ะ
สองสาย โน่นทางโน้นอีกสายหนึ่งค่ะ ทางโน้น เลมอนค่ะ นิมนต์ค่ะ
เอาไหนน้ำเนี่ย ต่างภาพก็เออ
นิมนต์ค่ะ อันนี้เป็นสองสายนะคะ เนี่ยค่ะ ยิ้มให้กล้องเด้อ YouTube เด้อ สวัสดีค่ะ อ้าว อ่า เรียบร้อยแล้วบัดนี้ สาธุ เออคนสวยค่ะ อันนี้ นาซีนวลเท่าเนาะตำบลนาซีนวลเท่าค่ะ
เดี๋ยวจะกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ
เกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม
บ้าน ภาคเอกชน และประชาชน ที่ ได้ให้การอุปถัมภ์ประถากโครงการ ในแต่ละวัน จึง มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงมาปกปัก รักษาคุ้มครองให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญตักบาตร ใน ช่วงเช้าวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มี สุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีทรัพย์สินสมบัติ สิ่งอันพึงปรารถนา อันไม่เกินกำลังวิสัยของตนและไซ ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทิน เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติลโสยะถา โยโก ภวะอภิวาท ส่วนพระ วิทยากรก็นิมนต์นั่งกองนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อ นิมนต์สามเณรก็นิมนต์นั่งหลังประลัมพิธีเนาะ สาธุ สถานที่ หลวงพ่อที่เดินทางมา ใส่บาตรก็นิมนต์นั่งหลัง เราฝากบาตร
โยมทยอยกลับแล้วนะคะ
ลอดช่องอร่อยมากครับ